ไหนอะเรามันไม่ใช่ไงเราก็อืม
ไม่ถึงครับโดดที่บาไว้เทค ไม่ลง
ถ้าเขาช่วยก็จับก่อน อืม
ไอ้ดาบเอี้ยงครับ หมายเพราะว่า โอแมน อายุก็พอๆกันครับไปเลี่ยกัน
สี่เฮ้ย
รูปร่างก็พอกันครับโอ้
อุ้ย
เอาเปล่าครับ
โดนอะไรอ่ะ
ชนชนนั่นแหละ
เจ็บเปล่าครับ
อุ้ยเจ็บเหรอ
ชนชน
เจ็บ มีตัวเปลี่ยนโบราณ
ไอ้ ไอ้นั่นมันไป
ทีมนี้ทีมอาวุโสนะครับโบราณมีสองทีม
มันย้ายไปอยู่นั่นเนี่ย ไอ้ลุงเรืองอ่ะ
อาวุโส โบราณมากครับยิงเข้าไปครับหมายเลขห้า
ย้ายไปอยู่ไอ้ ตังอาบ่าวอ่ะ
โบราณนะครับคุณแอล
ไปเช่าสี่หมื่น
หมายถึงตอนนี้ที่เขาขายของอยู่เนี่ยเหรอแต่ย้ายไปอยู่ตรงนู้น
อืม อืม
เอาทำไมอ่ะ
จ่ายไว้หมายให้ดาบเบี้ยงเคาะโอแมนยิงครับเลย
ค่าเช่ามันถูกกว่าเหรอหรือยังไง
เจ้าของเขาไม่ให้ต่อสัญญา
เปล่า
อ๋อ
เขาก็ให้ เขาก็ให้
ถือว่าเก๋าครับ
ผู้ว่า ระพีเนี่ยช่วย
ค่ะ
ถ้ากรรมการไม่เห็นก็เป็นประโยชน์แก่ผู้เล่นเขาเรียกแท็กติกครับ
ช่วยหาคนซื้อ เพราะว่าผู้ว่าระพีนี่
หมายเลขสิบชุด
เขาเขาจะให้ใครเช่าปะ
โดนขอบพวง ลูกออกไปครับ
คุณนายนั้น จะเป็นอาจารย์ เป็นหมอเป็นอาจารย์อยู่ที่ศิริราช
รู้เขาจะนั่นหรือเปล่าเขาไม่ร้อนเงินหรอก
เขาไม่รู้
แต่เราเนี่ยร้อนที่อยู่
ก็ ก็
หมายสองให้หมายเลขสิบครับ
แฟน เป็นผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่ง
ให้คุณสมหมาย
เงินทองเยอะแยะ
ตรงสิบเอ็ดสิบเอ็ดเคาะเคาะ เอ๋ยเลย
อ่ะ
ฝาครับ
อืม อืม อย่าเถียงอย่าเถียง
สิบสามของโบราณเคาะมา จ่ายสิบสี่ สิบสี่จ่ายสิบสามให้หมายเลขสิบคุณยาจ่ายให้หมายเลขห้า สิบโบราณมากชุด
เอ้ ย
ลงครับ ลูกหลานชอบใจของเชียร์เยอะครับ
เอ้ย
เอ้ย
คุณยา
อีกห้าแต้มไม่อะไรทันแล้ว
ไม่ได้แต้มเลยอ่ะ
พักหลังไม่ได้แต้ม
สี่เคาะมา ห่างห้าแต้มไม่
เข้าในน่ะในว่าง
ห่างแล้วครับ เข้ามาใกล้แล้วไม่แน่
ขึ้น
โอ้
เออลูกโทษสองลูก
ฟาว
หนูว่าเอาลงเลยดีกว่าลูกโทษไม่ชัวร์เลย
ชุบอ่า
เมื่อ ปีก่อนนู้น เขาบอกขายที่เขาบอกสิบเอ็ดล้านนะ
อืม
เออสิบเอ็ดล้าน
อืม
แล้ว พอ
ไม่หลงครับ
พอเอา
โบราณคว้าไว้ได้
แจกได้เขาก็ต่อ
อย่าจ่ายให้หมายเลขสิบสามครับคุณเอี่ยม
ตอนนั้นก็ไม่มีเงินเนี่ยเนาะตอนนี้ก็ไม่มีเงินอยู่ดี
เอี่ยมครับเคาะจ่ายให้หมายเลขห้าห้าให้สิบสี่สิบสี่ให้สิบสิบไปสิบห้าสิบสามเคาะ จ่ายเทคยิง ลงครับเอาละเหลือสามแต้มครับ
เหลือสามแต้มแล้ว
ห้านาทีกว่านะ โอแมนเริ่มแผ่วลงไปแล้ว
ขอเวลานอกไหมห้านาทีแล้ว
เข้ามาใกล้ๆแล้วครับหายใจลดต้นคอแล้วตอนเนี้ย
ขอเวลานอกค่ะ
หมดเอี้ยงตามเอี้ยงชุด
ทำไมไม่ลง
โดด rebound ไว้ได้
เหยียบเส้น
ออกซะก่อนครับ ขอเวลานอกครับ โอแมน เห็นท่าไม่ดีแน่ พักกินน้ำก่อน แก้เกมกันใหม่
ผมไม่มีเมียเยอะไม่ได้
ทุกรุ่นเลยครับ นักกีฬาบาสเกตบอลของโลกทั้งทีมชายทีมหญิงนะครับมาเล่นกันที่นี่
ปโล
ไม่ลงครับสิบเอ็ด
เฮ้ยเอา
เหยียบเส้นซะก่อนครับ สี่เคาะ
อ้าวลูกโทษ
ได้ฟาวครับ
เอาหน่อยเออ
อีกหนึ่งแต้มครับ
ซื้อเองก็ไม่มีปัญญาเฮีย
ทีมโอแมน
นะ
ซื้อเองก็ไม่มีปัญญาผ่อนยังไม่ไหว นะ เพราะถ้าแม่เฮียที่เชียงรายเขาช่วยนะเราผ่อนเราเช่าเขาก็คิดว่าเขาคงเอาห้องละหมื่น
อีกหนึ่งแต้มครับเป็นยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบสอง ออกมาโดยหมายเลขสิบสามนะครับ
ก็ยังโอเคนะสองหมื่นอย่างเงี้ยให้เป็นเดือนเป็นเดือนก็เงินหนูไงเฮีย
คุณเอี่ยมนะครับ
แต่อีเนี่ยโอ้โหมันสามแสนสองเราจ่ายทีแบบจ่ายเช็คก็จริงแต่
เอี่ยมจ่ายให้หมายเลขห้า ปีก
เดือนแสนห้าแสนห้าอย่างเงี้ยโอ้โหเอ้ย
ห้า เอกยิงครับลงครับอ่า
เขาแม่นเลย
หมายเลขสิบเอ็ดโบราณครับ
เออ อันนี้มันเล่นได้ไอ้ฉุยเนี่ย
สี่
คุณเม้งเคาะบอลขึ้นมา
สามแต้มอีกแล้ว
ให้คุณสมหมาย
ขึ้น
อุ้ยฟ้า
ไม่ลงครับติด
อุ้ย
ติดอีกครับ
อ่าอ่า
ไม่ฟ้าครับ
เอาแต้มเลย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาเชียร์ใครพี่เนี่ย
ฮะเชียร์หนุ่มเบอร์สิบสองนี่ไงอื้อหือดูดนี่ไม่รู้เลย พี่สนใจอยู่เนี่ย
เชียร์เชียร์สุดฤทธิ์เลยเนี่ยเบอร์สิบสอง
เออ หลงป่ะน่ะ
ไม่ลง ไม่ลงสักลูกเลย
เอ้ย
ลงครับลูกออกไป